ครับวันนี้มารีวิวคนยิงหนังสติ๊กรุ่นพิเศษนะครับซึ่งตัวนี้เป็นเอสหนึ่งสามารถ,ถนะใส่กระสุนได้สามสิบถึงสามสิบห้านะสามใสตรงนี้นะครับใส่ทีเดียวสามสิบถึงสามสิบห้านะใส่เสร็จแล้วก็มีมีสป,ปริงดึงลงมานะครับซึ่งเสร็จแล้วก็ขึ้นไกลยิงได้สบายนะครับทุกตัวน,นี้ใส่เต็มแม็กได้สามสิบห้าสามสิบห้าลูก แต่แล้วรุ่นนี้สามารถพับได้พับได้แล้วก็ยืดได้ยืดสลบอันไหนก็ยืดทั้งนี้ครับอันนี้ก็พับออกมาเก็บแล้วก็ข้างหน้านี่สำารถยิงปลาได้สะดวกรับมีลูกดอกสายเล้ตรงกลางนี้ลูกดอกเสร็จแล้วขึ้นกานก็ยิงได้เลยครับลูกดอกทางรุ่นนี้มีแถมยางยิงให้หนึ่งคู่ยังยิงได้หนึ่งคู่ก็คือสองเส้น อ่าลูกดอกให้หนดอกแถนลูกดอกสอดอกแล้วก็มีลูกกระสุนหนะนึ่ง้นัดพร้อมทั้งเลเซอร์เลเซอร์มื่อเลเซอนี้อ่มีเลเซอร์ทั้งชุดราคาพิเศษอยู่ที่3 5มพอ่าช่วงโปรโมชั่น3 5มพสนใจติดต่อ0 8 0ย8แปดศูนย์แปด่งหนะครับขอบคุณครับบ๊าครับ